สวัสดีลูกค้าร้านสองรถสวยทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมสองรถสวย วันนี้เราจะมานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ KOMATSU พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นเก้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงประสิทธิภาพของรถขุดคันนี้นะครับ รถขุดคันนี้ก็สวิงอะไรก็ยังไวเลยนะครับ ให้ความคล่องแคล่วว่องไวมากเลย และจุดเด่นของเขาเลยก็คือ ทรงกลม ซึ่งเวลาหมุนตัวไม่เกินขอบแท็กจะทำให้ไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆรอบบริเวณรอบๆตัวรถนะครับผม ซึ่งเข้าที่แคบอะไรอย่างนี้ก็คล่องตัวเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการสวิงให้ดูนะครับ ซึ่งให้ความว่องไวมากๆเลยนะครับผม สีเป็นสีเดิมๆเลยนะครับผม boom arm สวยเลยนะครับผม ตัวนี้ความพิเศษก็คือจะมีลาย piping มาให้ด้วยนะครับ หรือว่าลายต่อกับหัวกระแทกนะครับผม ช่วงล่างรถขุดคันนี้เป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับผม มาพร้อมกับใบมีดด้านหน้า ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับผม ใบมีดด้านหน้าสภาพสวยเดิมเลย การยกตัวก็ โอเคเลยนะครับ แข็งแรง การเดินเหินอะไรก็คล่องตัว มากๆเลยนะครับสำหรับรถขุดคันนี้ control ตัวนี้เป็น control รุ่นใหม่ control สั้น ระบบก็เป็นน้ำมันนะครับผม เวลาขับก็เบาสบายเลยนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ ปั๊มก็เป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นปั๊มนิ้วนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามา test หรือทดลองขับก็สามารถมาได้เลยนะครับ ที่ร้านสองรถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี สำหรับรูปภาพรถขุดคันนี้ท่านสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ เราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้เลยนะครับผม รถขุดคันนี้ก็ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้เกี่ยวกับงานรับเหมาก่อสร้างงานของตัวเอง หรือว่าจะเป็นใช้งานในสวนก็ได้นะครับผมก็ให้ความคล่องแคล่วสะดวก รวดเร็วอยู่นะครับสำหรับรถขุด KOMATSU พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถขุดคันนี้เราเสนอขายที่ราคา สามแสนสามหมื่น บาท สามแสนสามหมื่น บาทนะครับผม ท่านใดที่ไม่อยากพลาดรีบโทรมาจับจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม นะครับผม และท่านจะไม่พลาดรถขุด KOMATSU พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง คันนี้นะครับผม ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ร้านเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ